จังหวัดนครนายกนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเดินทางร่วมกิจกรรม Bike Forward ปั่นเพื่อสุขภาพ ปั่นเพื่ออนาคต ปั่นเพื่อเธอประเทศไทย Hello Holiday วันหยุดยาว ที่ทางสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนครนายกจัดขึ้น นักท่องเที่ยวขานรับกิจกรรม Bike Forward ปั่นเพื่อสุขภาพ ปั่นเพื่ออนาคต ปั่นเพื่อเธอประเทศไทย Hello Holiday วันหยุดยาวในวันที่สองของกิจกรรมที่ความสนุกสนาน และได้สัมผัสความหลากหลายในระหว่างเส้นทางการปั่น ทั้งเส้นทางหลัก เส้นทางภูเขาที่ได้เห็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชนบทของจังหวัดนครนายก ตลอดเส้นทางถึงเขื่อนขุนด่านปราการชล ทั้งวัด โรงเรียน ตลาด สวนผลไม้ ที่พัก โรงแรม รีสอร์ท ความสวยงามมากมายที่สามารถสัมผัสได้ ลองลิ้มชิมรสและเลือกซื้อหาได้ทั้งขาไปและขากลับ ได้ผ่อนคลายและสัมผัสกับสายน้ำจากเขื่อนขุนด่านปราการชล ที่ไหลไปตามลำธารแก่งเทียม ล่องแก่งได้นั่งพักผ่อนท่ามกลางสายน้ำได้อย่างสบายใจ ยังมีเวลาพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน นางวันดีเผื่อนอุดม ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนครนายก พร้อมคณะยินดีต้อนรับปั่นทุกท่าน หากเดินทางกันมาแต่เช้าจะได้ไม่ร้อน แล้วปั่นไปด้วยกันในสไตล์ New Normal ท่องเที่ยวอย่างมีความสุขและมีความปลอดภัย ไปที่จังหวัดนครนายก สะดวกปั่นเวลาไหนจะเช้าหรือเย็นเลือกช่วงเวลาปั่นกันได้ เริ่มทยอยออกจากจุดสตาร์ทตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของทุกวัน โดยเส้นทางนครนายกถึงเขื่อนขุนด่านปราการชล Amazing วิถีใหม่ เที่ยวไทยไม่ตกเทรนด์ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครนายก หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สอง สอง แปด สอง ศูนย์ สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สอง สอง แปด สอง ได้ตลอดเวลา News ยี่สิบสี่ นิราชทิพย์ศรีรายงาน